อน่าจะไปลงสปีดเห็นชื่อเหรอ อ๋อ ย้ายไปนู่นแล้วเหรอ ตอนนั้นจะไปแก๊งเขาแล้วมั้ง ตอนนั้นจะไปแก๊งเขาแล้วนะ ชี้เป้า ชี้เป้า <laughs> ชี้ เยอะไป สาม เอ็ม เอ หน้า ไปต้องเอาเข้า สาม เอ็ม เอ หน้า ไม่ต้องเอาเข้า <laughs> เอ้ยแต่มันเยอะจริง มันเยอะจริง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกพี่ สวัสดีครับ โธ่ ตอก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 คุณ ซีโร่นะครับผม ไอ้คุณซีโร่นี่น่าเล่นอะไรวะ อาเชอร์มั้ยเนี่ย ไนเทลนี่แก๊งใหม่ปะคุณสิทธิเนี่ยไนเทลนี่นี่นี่ นี่แก๊งใหม่ปะเนี่ยแก๊งใหม่ที่จะมาตบเทเลทอบบี้ปะเนี่ย ไนเทลเนี่ย นี่นามบี skill แม่งอย่างเนืองเลย นี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่เล่นซอสมาร์ท เพราะมันเป็นแบบนี้แหละ skill โอ้เสียใจว่ะ ไม่ได้แก้มือเลย ดูดีเรานิสัยอย่างนี้แก ชวับ สามสามแล้ววะ เนี่ยตั้งใจเล่นสักตัวเหอะไอ้ย่าเปลี่ยนตีมาชั่วโมงเดียว แล้วโข่งหมด เดี๋ยวแลกโข่งแป๊บเอ้ยแลก point แป๊บ เดี๋ยวแลก point โข่งแป๊บวะโข่งหมด เผื่อใครไม่รู้ ตื้อตื้อตื้อเอ้ยเอาสลามาเลี้ยงอันนี้ไปด้วย นี่ด้วยนี่ด้วย หนึ่งสองสาม ไอเด็ดเนี้ยเมียผมอยู่ไงเมียผมจัดการบัญชีไงมันเอายากไอ้แรกอะผมโตคนเดียวเว้ยยังไม่มีเมีย ก็เลยซื้อคงซื้อของอะไรก็ตัดสินใจคนเดียวอันนี้มันตัดสิน ผมว่าบอทปูเนี่ยผมไม่ได้บอทไหนเลยสวัสดีคนดูด้วยนะครับ บอทกับปูนี่ควมนานใหม่บ้างในโคไล ในโคไลก็ เบาเพื่อนเบาเบาเพื่อนเบา น่าจะทำมาใหม่นะทำตัวมาใหม่เนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ย นอนดีกว่า <laughs> เฮ้ยไม่รอดูผม stream โลเหรอ เนี่ยเดี๋ยวจบซิลผมก็ไป stream โลแล้วเนี่ย สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ใครอย่าไปทำร้ายคุณดักตอมเลยอย่าสงสารเขาเลย <laughs> เอออย่าสงสารเลยอย่าไปไล่ฆ่าคุณดักตอมเลย ครับ นี่ผมมานี่แล้ว อ๋อเราจะไปบอดแมวต่อ ผมก็อยากหาค่ากาแฟให้ผู้เล่น เสียเวลารอ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ผม stream อ๋อสลาไปยืนเลี้ยงสลาดีกว่า อ้าวเฮียเอ้ย wallet ไม่มีโอน <laughs> ไอ้บัตรเอ้ยแล้ว wallet wallet ไม่มีโอนเอาผมไปฟาร์มโลกำลา แสนสองแสนเหรอฮะ ไม่รอผมไป stream โลไงสวัสดีคุณลาเฟลก็ได้นะอ่าที่เขาเล่นตัวแบบว่าเกิดมาแล้วทนนะเอ้ยเขายังได้เลย ตั้งแต่ท่านทำบาป <laughs> เออแล้วแล้วแล้วอลิผมอ่ะโจทย์ผมทุกคนนะได้หมดเลยนะ โอเคครับโอเคครับรับแซบ รับแซบ รับชมครับไว้เจอ ไอ้จับรางวัลรอบหน้า ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมเอารายชื่อส่งให้ทีมงานก่อน ไป แยกย้ายกันไปหัวแตกกันต่อจบแล้วจบแล้ว ขอรายชื่อคนที่ได้รับ พวก คุณแต่สัตว์ไอ้พวกเดททอยเยอร์พวก เกิดมาแล้วทนเนี่ยโหตายห่าผมจะมาตีใครแล้วทีเนี้ย อ๋อเหรอ ได้แน่เชื่อผมดิโธ่ เข้าไม่ได้เดี๋ยวผมไป drop ปันสุกโตะให้ให้ได้ เอ้ยมันมีปันสุก วี สองด้วยนะ ไอ้ยมีปันสุก วี สอง นะขุนสิบนี่ก็ได้ นาเบียนี่ก็ได้ <laughs> แต่เราไอของเต่าอะไรสักอย่างอะไม่ได้ จด เก่งอะผมไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยผมกลัวขายหนีอย่างเดียว <laughs> จริง ผมถึงบอกไงว่าซิลมันเป็นแบบนี้แหละ ไอ้เก่งอะ กางเกงขาดกางเกง กางเกงกับรองเท้าอะไม่มี มันก็เป็นซะอย่างนี้แหละ โอ้ยไหนๆก็กลับมาแล้ว ไหนๆก็กลับมาแล้วเดี๋ยวขอขายของไปป่ะ ไปเอาพระมาบัฟให้ผมเลย ผมไม่มีพระ แปดเต้าผมก็ไปนะเบียร์ผมก็หายไปหมดแล้ว <laughs> ใครจะมาโอ้ แก้มใครเนี่ย นี่ชัวบไปทีนึงตัวใครวะ มือดีแท้ <laughs> เฮ้ยไม่ได้หรอกผมอ่ะเดี๋ยวผมจ้างบริการดมาคุ้มกันเลย คนที่คนที่ไหนวะเดี๋ยวบุยเกิลตัวที่ บาทนะครับผมไป คนที่สามครับผมก็จะได้เป็นใครครับผมคุณ เฮ้ยไอ้เหี้ยคุณบอลได้วะ <laughs> ไม่หรอกเขาก็ไม่ได้แบบว่า จะกดอะไรขนาดนั้นไง เขาไม่ได้แบบว่าจะ ฟาร์ม stat ฟาร์ม เปลี่ยนคลาสไปอัพใหม่ แล้วบอทแบบบอทอย่างเดียว เฉย โยโอนโอโยของก็ไม่ได้นะไอ้เหี้ยครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วทนไหมมีมาแล้วทนไหมมาแล้วทนไม่น่าจะมีรายชื่อติดนะเอ้ยมีปะวะ มาแล้วทน ก็คุณฟาทาราอะไรไม่รู้ เจสซี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับผมคุณเฟกยูเฟกนะครับผมบูเลเบิล เนโคไลนะครับผมสมินอฟพ่อมาแล้วลูกหรือของคุณวอดก้า ยังไม่ได้ไปสอบของ สุลต่านเลย ชื่อเสียงมีวะ ชื่อเสียงไม่พอวะชื่อเสียงขาด ไอ้เอ้ยไปไม่ได้ชื่อเสียงขาด อ่าชื่อเสียงสักสองร้อยใบ รางวัลกับซิลเลโทนะครับผมก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวไปแล้วกันไว้เจอกัน stream หน้านะครับผมสวัสดีครับ ป๋า ทำไมกูได้มาแค่สามสามสิบสามขวดเว้ยยากูหายอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยมึงใจร้ายกูจังวะ โอ้ เขาเตรียมงานอะไรยัง เขาน่าจะเตรียมงานอะไรยัง เขาเลยลืมอ่ะมันก็ต้องมีขาดตกบกพร่องกันบ้างละแหมคนเรา ใช่ไหม ดูดิ ไอ้เหี้ยเอ้ยดูดิยากูไปไหนเนี่ย ลงสู้ไม่ได้แล้ว แล้วถ้าไม่มีคนป่วนบอทถ้าไม่มีคนนี่นะผมก็เก็บตังค์บอทเก็บ แหละสองร้อยอ่ะ เดี๋ยวตั้งใจฟาร์ม เดี๋ยวตั้งใจฟาร์มละ มีไอ้เมื่อเมื่อวานเล่นปะล่ะกิจกรรมเมื่อวานอ่ะถ้าเมื่อวานเล่นก็ต้องมีรายชื่อดิกิจกรรมเมื่อคืนนี้ ถ้าถ้าเมื่อคืนเล่นน่ะก็ต้องมีรายชื่อกิจกรรมเมื่อคืนอ่ะ ผมว่าบอทปูเนี่ยผมไม่ได้บอทไหนเลยสวัสดีคนดูด้วยนะครับ บอทกับปูนี่ควมนานใหม่บ้างในโคไล ในโคไลก็จะเป็น แบ็กอีเกิลแล้วก็บูเอ้ยแบ็กสลาบูอีเกิลอุ้ยแบ็กอีเกิลแล้วก็บูเฉย สวัสดีนะครับสวัสดีคอนโดนะครับผมเฮ้ยผมแม่มอด ไม่ใส่ดาว เจอพวกพี่เทเลให้ร้องแอแอ ก่อนตัดสินใจลงทุน โอ้ยไม่ไหวตายเปลืองตังตายเลย ซื้อนี่แป๊บหนึ่ง ขอโค้งแป๊บขออนุญาตโค้ง <laughs> ตัวตัวหลักตัวแรกผมสองสองหนึ่งกว่าเอง บอทได้ที่ไหนแล้วโดนกด เนี่ยปั้นเบอร์เนี่ยมาเล่นเบอร์ใหม่จริงๆจังๆแล้วเนี่ย พระการบอกเลย <laughs> ยี่สิบเปอร์เลทพระการด้วย ไอ้เราเหี้ยผมไม่ได้เวลเลยจริงๆ ผมเวลผมตันอยู่ตรงนั้นแหละไม่ไปไหนเลยเหี้ยโดนไม่ได้บอดเลยผมอะ โดนเสิร์ฟตะพืช จะเอาอะไรไปสู้เขาล่ะ วีสองมาแล้วแสดงว่า วีแรกก็หมดแล้ว อ่ะแยกย้ายได้จบแล้วจบแล้วรอรับแรงกระแทกครับ <laughs> ตวอดตวอดอะไรวะ ตวอดอะไรคืออุปกรณ์ไปแยกย้ายจบแล้ว แยกย้ายกันไปตีกันต่อได้ เดี๋ยวผมรอ เท่าไหร่นะ เออไม่เอาหรอก ไม่เอา <laughs> ร้อยห้าเลยเรา ระเบิดอ๋อระเบิดอะนะไอ้เหี้ยโหดเกินถ้างั้นอะ ตัว เป้ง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  ให้เขาให้เขาได้เกิดกันก่อนเด้ ให้เขาได้เกิดก่อนดิเราจะเสิร์ฟเขาตะพืชเลย ให้เขาเกิดกันบ้างดิ เดี๋ยวก็ไม่มี ลุ้นรับทุกคนนี่ทุกคนที่ที่เข้าร่วมไม่ใช่หรอ คือเขาลุ้นรับ ทุกคนที่เข้าร่วมไม่ใช่หรอที่เขาที่เขาบอก โอ้มิด ไอ้บัฟพระตัวนี้ไม่เก่งไม่แรงว่ะเฮียบัฟบัฟพระมิดโอ้ อะไรขนาดนั้นหรอมั้ง เล่นตัวบอร์ดใส่ใส่ได้ครับเนี่ยผมก็ใส่ดับบอ ใส่ดับบอลจังใส่คอช้างยังตีคิดเอา <laughs> เอ้ยเราก็ธรรมดา ทำเออเล่นซิลต้องทำใจเรื่องนี้นะเอาจริงๆผมไม่เคยหลัง stream นายเทลนี่แก๊งใหม่ปะคุณสิทธิเนี่ยนายเทลนี่นี่นี่ นี่แก๊งใหม่ปะเนี่ยแก๊งใหม่ที่จะมาตบเทเลทอบบี้ปะเนี่ย นายเทลเนี่ย นี่นาบี เมะเข้าไป เมะเข้าไป
ก็เคยพูดว่าจะให้หรือเปล่า ครั้งหนึ่ง แล้วทำไมเขาไม่ให้ล่ะ เอาลงจากต้นลงไป
กลัวมีกินมีใช้อะครับ <laughs> เออแฮะผมก็ไม่ได้ฟาร์มเลย เซ็ง โดนฆ่าตะพืชเลย เล่นเลยเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งใจเล่นเลยเดี๋ยวผมไป ไปตีด้วย แต่ก็เอาของ ร้อยหกสิบมาเล่นก็พอนะไม่ต้องถึงเอาของสองร้อยมาเล่นหรอก ไป เอ้ย เค็มปัดเลยวะ เอา ค้างแล้วผมมันโคตรเกลียดเลยว่ะ แม่งคอยจะค้างแบบเนี้ย โยนของที่ สวัสดีคน เร็วขึ้นรัวๆไปดิ ไปครับอยู่ยาวๆ อ่ะคุณสุปกรณ์ไปปั้น ไปปั้น ตัวชนเลย ซื้อนี่แป๊บหนึ่ง ขอโค้งแป๊บหนึ่งขออนุญาตโค้ง ไปครับ เหงื่อออกร้านเลยเฮียกูไม่อยากอันนี้เลย คุณโกโกวานะครับผมเลยฟาเบกัสไปว่ะเสียใจด้วย โอ้ยว่าขอบับหน่อย เขาตีใครวะ มะเหมี่ยว มะ สวัสดีคนดูนะครับผมใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
โซเชียลพันห้า
เท่าไหร่นะ
พันห้า
เออไม่เอาหรอก ไม่เอา <laughs> โอ้ยเอ้ยรอผมแบ็คผมฝากไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย เอ้ยผมว่าไปเอาบัฟแก นี่ใส่ว่ะโดน ขอไปดูวิกกี้ทีว่ะมาเมื่อไหร่นะบอกเลย เจ็บอ่ะบอกเลยเจ็บ เซิร์ฟหลักพอไหวครับของพอมี <laughs> เซิร์ฟไหนหว่า เซิร์ฟไหนหว่าเอ้ย แล้วผมก็กำลังจะเกิดแล้วด้วยดิ กำลังจะมาปั้นเบอร์เลยเนี่ยเฮ้ยแล้วผมจะเล่นใครเลยทีเนี้ย <laughs> เนี่ยผมมาตีโดนผมนี่นี่นี่ ขั้วอำนาจใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนี่นี่อันเนี้ยขั้วอำนาจใหม่นะที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นมาแทน แทนขั้วอำนาจเก่าอันเนี้ย หืม
ไม่ใช่เลย บอก บอก เราเสียดายเวลาที่ผ่านมา